ติดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเช็คว่าเสียงเข้าไหมนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาปกติก็เป็นเวลาที่อาจจะยังไม่มีคนดูอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Natural Joy Vision นะคะ อาจารย์จอยกับ คุณพี่สิริมานะคะ นี่ ตอนนี้เราใส่มาสก์กันอยู่นะคะ นี่ห่างกันประมาณเกิน
เมตรกว่า
เมตรกว่านะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงเข้าไหมเดี๋ยวลองฝากเช็คนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอา มาสก์ออกเพื่อสะดวกในการ พูดคุยนะคะ นี่จริงๆก็ สิ้นเดือน พฤษภาคมแล้วนะคะ
พฤษภา
เป็นช่วงที่เราได้เปิดบริการให้มีการเข้ามาฟื้นฟูได้ แต่ว่าเราจำกัดจำนวนคนต่อชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็เรื่องของความสะอาด
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
หลายจุดก็ทำความสะอาดตลอดนะคะ
ก็ใช้เสร็จก็ลง use แล้วก็น้องเขาก็จะไปทำความสะอาดแล้วก็
ใช่ค่ะ นี่มี
ทุกๆอุปกรณ์
อ๋อ มีคนช่วยเช็ครบกวนช่วยดู เสียงให้นิดนึงได้ไหมคะว่าเข้าไหมเอ่ย เสียงดังพอไหมคะ โอเคนะคะก็ ค่ะวันนี้จริงๆเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่มีขออนุญาตเรียกเป็นพี่สิริมานะคะ
ค่ะ
เป็นผู้ฝึก
เสียงไม่เข้าไมค์
เสียงไม่เข้าไมค์เลยใช่ไหมคะ
งั้นก็ส่ง
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถอดไมค์อันนี้แล้วลองดูนะคะ เสียงไม่เข้าเลยเหรอคะ
อ๋อเป็นเสียงปกติที่พูด
โอเค สวัสดีค่ะ เสียงเข้าไหมคะ เดี๋ยวคุณพี่สิริมาลองขยับเก้าอี้มานิดนึง แต่เรายังห่างประมาณ 1 เมตรนะคะไม่1เมตรจริงๆเดี๋ยวตกเฟรมไปแล้วอะค่ะ
1 เมตรค่ะ ตามกำหนดตามกำหนด
ได้ยินไหมคะ รบกวนแจ้งนิดนึงนะคะ ถ้าได้ คน คุณฟ้าได้ยินไหมคะ ถ้าได้ยินช่วยพิมพ์นิดนึงได้ไหมคะว่าได้ยินนะคะ ก็เป็นการ แชร์ประสบการณ์นะคะ จริงๆแล้ว ช่วงโควิดเนี่ยค่ะ ทาง คลินิกเราก็พูดจริงๆก็เราก็โดนผลกระทบตาม
ค่ะ
อันนี้พูดทั่วไปเลยว่าโดนนะคะในเรื่องของ การที่ปิดกิจการไปมาเกือบ
น่าจะเดือนกว่าๆเดือนกว่า
เดือนกว่าๆนะคะแล้วเราก็ เปิด แต่ตอนนี้เปิดเราก็เปิดด้วยความ ระมัดระวังใส่ใจแล้วทุกขั้นตอนไม่ว่าจะ จุดที่สัมผัสทุกจุดนะคะผ้าที่จะต้องลงนอนหรือใช้เนี่ยเราเปลี่ยนตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยนะคะแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ฝึกตาก็คลีนทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็ที่เห็นน้องก็จะมีแอลกอฮอล์มีอะไรต่างๆคอยเช็ด
ตั้งแต่
ตลอดเวลา
ค่ะก็จริงๆแล้วเด็กๆกับปิดเทอมอยู่แล้วก็เดือนหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเปิดกัน1กรกฎาคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว เด็กๆจริงๆอะเข้ามาแล้วมีกลุ่มที่เข้ามาฝึกแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะจริงๆพูดออกสื่อทางนี้ว่าสบายใจได้เพราะเราดูจำนวนคนให้เป็นเหมือน private มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ แล้ว จุดคลินิกของเราฟื้นฟูดวงตาเนี่ยมันก็ต้องดำเนินต่อไปเพราะว่าคนก็ยังปวดตา เจ็บตานะคะแล้วเด็กๆเนี่ย ตอนนี้ค่ะเขาใช้ออนไลน์เยอะมากเลยแล้วผู้ปกครองก็บอกว่า
ค่ะ เด็กเด็กเยอะจริง
แปด หลายหลายชั่วโมงเนี่ยจะทำยังไงดีนะคะก็เลยอยากจะบอกตรงนี้ว่าเราก็เป็นช่องทางที่น้องๆนะคะ หลังจากเรียนหนังสือด้วยการใช้ออนไลน์เยอะแยะแล้วเนี่ยลองกลับนัดเข้ามาที่ศูนย์ได้นะคะ ก็ยังให้บริการแล้วจริงๆแล้วตอนนี้เรามีคอร์สออนไลน์อันนี้ฝากบอกทางคุณพี่สิริมาไว้แล้วลองในฐานะที่เข้าคอร์สลองอาจจะ imagine ว่าจริงๆมันจะมีอะไรที่แตกต่างแต่ว่าคอร์สออนไลน์เนี่ยจริงๆทางศูนย์เราไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อ ต้อนรับโควิดนะคือเราคิดค้นออกมามันนานมากแล้วเป็นเวลาเกือบปีนึงแต่ว่าทุกอย่างมันมาเสร็จตอนนี้ค่ะเพราะเรา
ๆค่ะ
ไม่ว่าจะ production การผลิตออกมาเป็นบทเรียนนะคะมีทั้งหมด7บทเรียน แล้วก็แบ่งออกเป็นสายตาสั้นสายตายาวสายตาสูงวัย
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์ได้รับการติดต่อจากพี่ศรีมาจริงๆพี่ศรีมาเคยมาฟื้นฟูกับทาง Natural Joy Vision นะคะตั้งแต่ปี 17 นะคะตอนนั้นสายตาก็คือมีปัญหาเรื่องการ อ่านตัวเล็กๆนะคะ
ยาวไปเรื่อย
ค่ะแล้วพี่เขาไปเหมือนไปทำกิจกรรมเย็บ แมส นะคะ จิตอาสาไม่รู้ทำให้ที่บ้านแล้วก็
ๆ
อาจจะให้แจกให้เพื่อนๆทำมาสอย่างเงี้ยค่ะทำไป6ชั่วโมงก็เลย
ทำไป6 ชั่วโมง
ทำให้สายตาเขารู้สึกแย่
โดย ค่ะ ก็เหมือนไปใส่แว่นสายตายาวฟรีซไว้6ชั่วโมงจนกระทั่ง พอเสร็จแล้วภารกิจวันรุ่งขึ้นคือ เบลอ เบลอแบบที่ไม่เคยเป็นก็เลยค่อนข้างจะตกใจแต่ก็ เลยโทรปรึกษาจากที่เราเคยมาฝึกที่นี่
ค่ะ
ในคลาสแรกอะนะคะ
ก็เลยกลับมา
ค่ะ
ใน
กลับมา
เนี่ยประมาณพฤษภา
กลับมาเพื่อต้นพฤษภา
ต้นพฤษภาเดี๋ยวขออนุญาตเริ่ม
ก็ พอก็โทรปรึกษากับทางอาจารย์จอยก่อนแล้วก็ ลองเข้ามาเจอกับคุณหมอจักษุ
ค่ะก็ให้
เพื่อที่จะตรวจก่อนว่าจริงๆแล้วที่เราเบลออยู่เนี่ยตาเรามีปัญหาอะไรก่อนหรือเปล่าคือเป็นปัญหาที่ดวงตาเลยผลการตรวจคือตาเราอยู่ปกตินะคะคือทุกอย่างเลยแต่ว่าแค่การโฟกัสเราไม่ดีคือโฟกัสเราเสียไปก็คือเบลอนะคะเบลอนี่คือไม่ใช่เบลอแม้กระทั่งไม่ได้ใส่แว่นนะคือมองเฉยๆเนี่ยภาพปกติที่เราเคยเห็นชัดก็เบลอ
ค่ะ
บันไดเป็นสองชิ้น นะคะถนนเป็นสองชั้นรถเป็นสองคันอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนั้นก่อนที่จะไปเย็บแมสกับจักรเย็บผ้าเนี่ยเป็นมาก่อนหรือเปล่าคะบันไดสองชั้นหรืออะไรอย่างนั้นเอง
เออ ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นเนี่ยค่ะ คือมันเกิดจากเหตุที่ว่าเราใช้ตรงนี้มาใช่ใช่
ก็คือรู้เลยว่าจากการเพ่งแล้วใช้เวลานานพี่เขาอยู่ในท่าแบบเย็บผ้านะคะเพื่อทำแมสอันนี้นะคะหลายชิ้น
คืออยู่ท่าเดิม 6 ชั่วโมง ถูก 6 ชั่วโมงพอ6 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆว่าเราไม่ขยับ ก็เลยทำให้เวลาเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถจะโฟกัสในภาพเดิมๆที่เราเคยเห็นชัดได้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นมาอย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะลองเข้าพบกับทางคุณหมอจักษุที่นี่ พอหลังจากตรวจเสร็จก็มาปรึกษาทางอาจารย์จอยเพิ่มนะคะ ก็เริ่มค่อยๆเข้ามาเข้าคลาสที่สองอะต้องบอกว่ามีความตั้งใจที่ว่าคิดว่าในเมื่อเราตรวจแล้วว่า
ก็ ค่ะ
ตาเราเนี่ยไม่ได้ผิดปกติ แต่มันน่าจะอ่อนล้าหรือเกิดจากการใช้งานที่หนักมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผ่านสนามรบมาก็เลยสนใจที่จะมาเข้าในคลาสที่เป็น
ค่ะ
advance ขึ้นจากครั้งแรกนะคะ ก็พอ week แรกผ่านไป สิ่งที่เห็นก็คือ ไอ้บันไดขาขึ้นไอ้ขาขึ้นค่ะที่เห็นเป็นสอง layer เราเริ่มเห็นเป็น layer เดียวแล้วคือเห็นขั้นเดียวแล้ว
อืมก็ยัง
แต่ขาลงยังมีเอียงเอียงอยู่บ้างนะคะอันนั้นก็คือแล้วก็มันก็คือค่อยๆปรับมาทุกๆอาทิตย์นะคะตอนนี้เข้ามาฝึกถึงครั้งที่10น่าจะ 11น่าจะ11ค่ะน่าจะ11ครั้งแล้ว
ค่ะ ครั้งที่ ก็ ใส่ใจแล้วมา3 ครั้งต่อสัปดาห์เลยนะคะแล้วพี่เขาตั้งใจมากที่จะต้อง
สัปดาห์ใช่
ฟื้นนะคะสายตาที่แย่ลงอ่ะให้กลับมาอยู่อย่างน้อยในระดับที่เคยดีมาก่อน
ที่เคยใช่ที่เราเคยเห็นได้
นะคะ นี่จริงๆการที่ขอเชิญพี่สิริมามาแชร์ตรงนี้คือเพื่อเป็นการบอกเล่าถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันดีขึ้นจริงมันฝึกได้จริงอย่างนี้
คือมันฝึกได้จริงเพราะว่าเออหลายๆเริ่มมาโดยเฉพาะ week ที่สาม week ที่สอง week ที่สามจะเริ่มคุยกับน้องๆทีมงานของที่นี่ว่า เออ มันชัดขึ้นนะคะน้องคือพี่จะดีขึ้นดีขึ้นเยอะกว่าอาทิตย์
ค่ะ
week แรกที่มา
แล้วเอ็กซ์ไซส์ที่เคยทำไม่ได้มันก็ทำได้
มันเริ่มทำได้จากโฟกัสที่เราเริ่มมองไม่เห็นเบลอๆแรกๆเราก็เริ่มเหมือนจับมาได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
การรวมภาพอาจจะยังไม่ได้100%แต่อย่างน้อยๆอะเวลาที่เราทำภาพเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วเราก็มองในมุมบางองศาเนี่ยแล้วเราเห็นภาพมันซ้อนอยู่อะ วันนี้คือเราทำเอียงซ้ายเอียงขวาจากสัปดาห์ที่1มาเทียบกับสัปดาห์ที่3เนี่ย คือตรงนั้นมันเป็นเป๊ะละคือมันไม่มีตัวซ้อนละ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ เราขับรถมาเองได้แล้ว
อ๋อ
จาก2 วีคแรกเราใช่เราไม่กล้าขับเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่า
จากไม่กล้าขับ
สิ่งที่เราเห็นบนถนนเนี่ยมันยังจะเป็น layer ในบางครั้งหรือเปล่าภาพมันจะปรากฏเมื่อไหร่เราไม่รู้แต่พอมันเหมือน2อาทิตย์ถัดไปแล้วคือเราค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า สิ่งที่เราเห็นอะภาพมันไม่เปลี่ยนแปลง ก็เลยกล้าขับรถมาเองแล้วนะคะก็ขับรถมาเอง2วันแล้วอะไรเงี้ยก็โอเค
คือทางเราดีใจนะคะที่ได้ยินว่า ช่วยพี่สิริมาให้ตากลับขึ้นมาดีได้กล้าขับรถมากขึ้นไอ้บันไดที่แบบกลัวลงแล้วพลาดหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้หายหมดแล้วค่ะคือตอนนี้เห็นเป็นชิ้นทุกอย่าง
เห็นอะไรที่มัน เป็นซ้อนกัน
ค่ะใช่
มันดีขึ้น
ภาพซ้อนนี่คือหายหมดเลย
ค่ะ
ภาพซ้อนหายหมดเลย
แล้วตัวเล็กๆเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวเล็กๆคือตอนแรกๆที่อ่านใช่ไหมคะอย่างชาร์ตอันนี้คือต้องบอกว่า จิ๋วมากแม้คนตาดีก็อาจจะอ่านยากนะคะเดิมแรกๆก็ ที่อาจารย์จอยพอที่ศูนย์มันจะเป็นแบบว่าพอเรา practice ไปถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาจะมีการวัดผลเราไปเรื่อยๆอะค่ะว่าการเห็นของเราดีขึ้นหรือเปล่าแล้วจะมีการ record ไว้ใช่ไหมคะอย่างเรามองเนี่ยโอเคเราเคยมองได้ถึงแค่รู้สึกว่ามันมองสบายๆก็อยู่แถวตรงนี้แค่นี้เองใช่ไหมคะตรงนี้ถ้าเราแบบ อีกนิดใช้ความพยายามอีกนิดนึงเนี่ยในบรรทัดเกือบรองสุดท้ายเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะณตอนนี้นะคะซึ่งจริงๆยังไม่จบคลาสจริงๆแล้วคลาสนี้ยังไม่จบ
แล้วตอนนั้นเขาใส่แว่นอยู่ที่บวก150เนอะใส่บ้างในเวลาที่จำเป็นเท่านั้นถ้า
จำเป็น ใช่
ไม่จำเป็นพี่เขาก็ไม่หยิบมาใส่อยู่แล้วนะคะ
ไม่หยิบมาใส่ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ขอแตกประเด็นนิดนึงคือเวลามาฟื้นฟูที่เนี่ยบางคนเข้าใจผิดว่าอ้าว บางทีทำไมยังใส่อยู่หรือแม้แต่กลุ่มเด็กสายตาสั้นนะคะที่มาฝึกบางคนสั้นเด็กสั้นตั้ง400-500แต่จริงๆแล้วแว่นที่เขาใส่เนี่ยหรือคนข้างนอกเห็นเนี่ยนึกว่าฝึกตาแล้วทำไมยังใส่แว่นจริงๆแล้วคือเขาลดค่าแว่นมาแล้ว
อืม ใช่ใช่
อันนี้คืออยากให้ทราบเหมือนกันอย่างเช่นพี่สิริมาอาจจะหยิบมาสัก จริงๆมันต้องขึ้นเป็น200เท่าไหร่แล้วนะคะถูกไหมคะ
จริงๆจริงๆตอนมาจากสุแพทย์อะค่ะคุณหมอที่เป็นจากสุวัดให้คือต้องใส่2.5
ค่ะ
แต่พอฝึกจริงๆ2.5ก็ซื้อแว่นกลับไปแล้วด้วยซ้ำนะคะเสร็จแล้วก็พอฝึกไปอาทิตย์แรกก็กลับมาบอกทางอาจารย์จอยว่า ไม่ใส่นะไอ้ 2.5เนี่ยมันโอเวอร์มากๆคือภาพเหมือนมันเหมือนภาพระเบิดอะค่ะก็เลยต้องกลับไปหยิบแว่นไอ้200ที่ตอนแรกเราบอกว่าเราใส่ไม่ได้แล้วคือมันมัว
เออ มันโอเวอร์แล้ว ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่าหลังจากที่เราฝึกไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยค่ะหยิบแว่นไอ้200กลับมาใส่ในยามจำเป็นของเราเนี่ย คือมันชัดแล้วค่ะมันชัดเพียงพอแล้วนะคะก็คือเราก็จะใส่ในบางครั้งที่เราต้องเห็นตัวเลขจริงๆที่ตาเรายังไม่ stable กลับมานะคะก็หยิบมาใส่บ้างทีนี้โดยส่วนตัวจริงๆก่อนที่เราจะมาเข้าคลาสที่2ก็ตามเนี่ยหลังจากที่เราฝึกคลาสแรกเนี่ยเราเรียนรู้มาอย่างหนึ่งก็คือว่าเราพยายามจะใช้แว่นให้น้อยที่สุด
ค่ะ
เท่าที่จะทำได้อย่างเช่น ถ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยมอนิเตอร์ตัวเองถ้าปกติที่ทำงาน ถ้าเหมือนว่าขยายขึ้นไปอีกนิดนึงเช่นจอปกติคือเราตั้ง100สมมติว่าตั้งไปที่110 125แล้วเราเพียงพอเนี่ยเราจะใช้เกณฑ์นั้นโดยที่เราไม่ใส่แว่น ยกเว้นว่าเราทำงานนานนิดนึงแล้วเราเริ่มเมื่อยตาเราอาจจะต้องหยิบมาใส่บ้างแต่การใส่ของตัวเองเนี่ยคือถ้าถาม test กับตัวเองเนี่ยจะใส่อยู่แค่ประมาณ10-20นาที แล้วก็เริ่มถอดออก แล้วก็เหมือนเรา
เพื่อไม่ให้ชินเพื่อไม่ให้แบบว่าติด
ใช่แล้วเราก็จะพักตาเราปั๊บหนึ่งอะค่ะแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อันเนี้ยค่ะก็คือศูนย์ของเราเนี่ยคือเหมือน เราไปพยายามที่จะถอดเครื่องพันธนาการ
ใช่
เข้าใจไหมเหมือนเราอันนี้ถ้าพูด extreme แบบโควิดอย่างเงี้ยใช้เครื่องหายใจใช่ไหมคะเดี๋ยวดีขึ้นเราก็ปลดทุกอย่าง
ใช่ใช่ แล้วก็ค่อยๆถอดออกถอดออก
เช่นเดียวกับดวงตาเราอะค่ะพอมันดีเราก็ปลดเป็นเครื่องที่อ่อนลง
ค่ะ ค่ะใช่
แว่นเบอร์น้อยลง
ใช่
อย่างนี้แล้วก็ในช่วงสภาพแสงที่ดีหรือที่มันเห็นก็คือไม่ใส่ นั่นก็คือวัตถุประสงค์ของศูนย์แห่งนี้
คือ ถ้ามาครั้งนี้ที่เห็นได้ชัดคือที่วัดคือ2.5
ค่ะ
แล้วพอฝึกไปประมาณครั้งที่ประมาณ4หรือ5นี่แหละค่ะ ก็กลับมาบอกทางศูนย์ว่าเราไม่ใส่แล้วนะไอ้2.5ที่เราซื้อไปคือเราใส่200อันเดิมของเรานั่นแหละ
ค่ะ
ที่เราว่าเราใส่หมัวนะคะแล้วก็วันนี้ก็พยายามที่จะไม่ใส่อันนั้น
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะมือถือหรืออะไรก็ตามต่างเนี่ยเริ่มต้นคือเราเริ่มต้นด้วยตาเปล่าก่อน เพราะเราเริ่มเห็นชัดขึ้นเราเริ่มเห็นชัดขึ้นก็เลยพยายามลดภาระในการใส่แว่นลง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเราจะไปจำว่าเราต้องมีแว่นไงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเราไม่มีแว่นปุ๊บเราก็จะมองทุกอย่างมัวอันนี้คือสิ่งที่ถ้าสำหรับตัวเองนะคะเป็นแบบนั้น
นี่ก็ต้องขอขอบคุณที่พี่เขาแชร์ในเรื่องของการฝึกของเขาแล้วดีขึ้นนะคะนี้ พอจะ เล่าแบ่งปันพอได้ยินไหมคะ
มีคำถาม
ค่ะเล่าแบ่งปันประสบการณ์ว่า มันมีความยากง่ายอะไรตรงนี้แล้วอย่างที่พี่บอกว่าบางทีเนี่ยเห็นเพื่อนๆใส่แว่นเวลาไปเที่ยวกันเนี่ยหยิบมากันทุกคนเลยแต่ฉันบอกเขาก็เหมือนกับ
คือ
ไม่เปิดใจคือจอยอันนี้ไม่ได้
อ่า จริงๆจะบอกว่า
อะไรที่มันทำให้
เอ่อ
เราแตกต่าง
ท่าน จริงๆจะบอกว่าทั้งหมดเลยอยู่ที่ตัวเราก่อน
ค่ะ
ความเชื่อว่า เผอิญก็พอเรามาฝึกปุ๊บเราเห็นเนี่ยเราเชื่อว่าศาสตร์เนี้ยมันจะช่วยเราได้นะคะ แล้วก็เวลาเราฝึกไปเนี่ย มันเหมือน challenge นะคะคือมันเหมือนท้าทายเรา ในหนึ่งวันเรามาฝึก3วันเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะเจอชาร์ตทดสอบอะไรขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคือเราเวลาเราตอบกับน้องที่ฝึกเราเนี่ยเราตอบไม่ได้ว่าอันนี้ถูกหรือผิดเราก็จะกังวลว่าเอ๊ะถูกหรือผิดแต่จริงๆเราตอบไปก่อนเนี่ยแล้วเราจะเริ่ม challenge ตัวเราแล้วว่าเราจะเริ่ม challenge ตัวเราแล้วว่าโอเค อย่างน้อยเราก็มองเห็นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนี่คือสิ่งที่เราเจอกับตัวเราเองแล้วก็
เรา challenge
ใช่คือการ
ค่ะ
challenge คือส่วนหนึ่งแต่ตัวเองต้องบอกว่าตัวเองอะนอกพอเวลาไม่ได้เข้าศูนย์จะเรามาเข้า3วันไอ้4วันที่เราอยู่ที่บ้านเนี่ย
เราฝึกด้วย
คือเราฝึกด้วยค่ะ
ฝึกด้วย
ฝึกเท่าที่มากที่สุดเท่าที่เรามีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านเพราะจริงๆที่ศูนย์กับที่บ้านมันก็จะมีความต่างกันอยู่บ้าง ศูนย์มันก็จะมีอะไรอีกหลายๆอย่าง มันจะมีหลายๆอีกเทคนิคที่เราอาจจะไม่สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ
พี่สิริมาคะแล้วทำไมพี่ถึงอยากฝึกอ่ะอันนี้ถามแทนหรือบางคนเนี่ยเขาได้ยินเรื่องราวแบบนี้ บางคนก็มองผ่านไปซึ่งตัวจอยเองแล้วจริงๆ ก็ไม่ได้เคยจะไปคะยั้นคะยอเลยนะคะแต่ว่าเรา อ่ะทำไมเราถึงไม่อยากให้แย่ลงจำได้ไหมคะที่พี่เล่าให้ฟังว่าขณะบอกเพื่อนๆ คือ
คืออย่างแรกเลยนะเป็นคนไม่ชอบใส่แว่นก่อน
อ่ะเป็นคน
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองพอเราเอาอายุมากขึ้น เราจะใส่แว่นบวกขึ้นไปเรื่อยๆค่ะบว่กไปเรื่อยๆเอาตอนแรกเราบอกว่า100มา150ตอนนี้คือ
ใช
เพื่อนๆก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆเลยไหมคะ2 200 2.5 3 บางท่าน
อ่าค่ะอัปเกรดใช่
บางคน300 ค่ะ
300 ค่ะ
คือจะบวกไปเรื่อยๆแล้วแว่นเนี่ยถ้าเอาเลนส์ดีๆมีแบบโค้ดกันแสงทุกสิ่งอย่างบอกได้เลยว่าอันหนึ่งอะกรอบด้วยอะไรด้วยเป็นหลักหมื่นแน่นอนนะคะถ้าเอาแว่นดีๆเรารู้สึกว่าเอ้ยแล้วเราจะเปลี่ยนแว่นไปในรอบ เท่าไหร่ล่ะกี่เดือนหรือกี่ปีเราจะต้องเปลี่ยนมันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ maintain มัน คือเราไม่ได้เถียงว่ามันจะชราไปเรื่อยๆตามสภาพของอายุใช่ไหมคะที่มากขึ้นแต่ถ้าเราทำให้มันช้าลง
อ่าช้าลง
คือเราทำให้มันช้าลง ความแข็งแรงของตาก็จะดีขึ้นอย่างก่อนที่จะเข้ามาฝึกเลยนะคะตอนนั้นต้องเริ่มใช้น้ำตาเทียมแล้ว
ค่ะ
แล้วพอมาฝึกปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าในรอบ2ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราหยุดใช้น้ำตาเทียมไป เราไม่ใช้เลยน้ำตาเทียมก็ถามว่าเราต้องจ่ายเงินไหมก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดีอะไม่รวมถึงแว่นนะคะ
นี่ขอบคุณมากนะคะนี่เป็นการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับสายตาสูงวัยกันอยู่สายตายาวสูงวัยเพื่อมีคำถามเมื่อกี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะมี
ใช่ใช่
ท่านที่ฟังเป็นคุณแม่ของลูกอายุ4ขวบอะค่ะเขาเป็นสายตาสั้นนะคะ แล้วก็มีตาขี้เกียจหนึ่งข้างก็สนใจวิธีนี้อันนี้บอกได้ชัดเจนเลยว่า หายได้อันนี้ขอใช้คำว่าหายเลยเพราะว่าเพิ่ง4ขวบนะคะแล้วเราจะฝึกตามใส่อาจจะช่วงแรกเดี๋ยวต้องเข้ามาให้ดูก่อนว่าต้องใส่แว่นหรือเปล่าเพื่อให้เห็นโลกที่ชัดก่อนนะกลุ่มตาขี้เกียจมันเกี่ยวกับเบรนแปลสมองด้วยว่าแก้ด้วยแว่น
อืม
นะคะถ้าเป็นตาขี้เกียจตามที่คุณแม่เขาบอกมาในคำถามนะคะใส่แว่นเนี่ย จะอ่าน Snellen chart เนี่ยไม่ได้ครบหมดนะคะ ฉะนั้นในช่วงที่ถ้าเข้ามาก็จะมีการที่ใส่แว่นอยู่แล้วแล้วก็ฝึกด้วยแล้วเดี๋ยวผลจะรวดเร็วมากเลย ไม่นานเราจะมีการฝึกหลายอย่างและจะดีขึ้นได้แน่นอนนะคะนี้ จะเป็นสั้นเทียมหรือสั้นแท้เนี่ยจริงๆแล้ว น่าจะสั้นจริงนะคะจากคำถามนี่ไม่นะคะสั้นจริงแล้วก็คือเป็นตาขี้เกียจแต่เดี๋ยวเอามาให้ดูก่อนนะคะเป็นตาขี้เกียจข้างเดียวถ้าตรวจกับจักษุแพทย์ควบคู่ไปด้วยเขาก็จะให้ใส่แว่นแล้วก็จะให้ปิดตาข้างที่ดีนะคะแต่ของเรามันมากกว่านั้นเดี๋ยวเราต้องมาทำอะไรกับ
อืม
สมองเรา eye my brain ตรงนี้ตาขี้เกียจนะคะนี้สบายใจได้ว่ามาฝึกได้เลยเพราะเรามี เด็กมาฝึกขอให้มาดูก่อนเพราะว่า4 ขวบนี้ดูว่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่านะคะแต่ว่า ก็เห็นอยู่นะเรามีเด็
ที่นี่เด็กเยอะมาก <laughs> เด็กเยอะมาก
กหลายขวบบางคนก็
จนต้องถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมเด็กๆเยอะจัง
แต่ช่วงโควิดนี้เราดู private zone อยู่
เอ อคนค่อนข้างไม่เยอะแยกกันเป็นปีกๆอะค่ะทีละโซน
ค่ะ
เราก็สบายใจ
ตอนนี้น้อง ใส่อยู่แล้วค่ะค่ะดีแล้วค่ะใส่อยู่แล้วเดี๋ยวพา นัดเข้ามาให้ดูได้เลยว่าใส่อยู่แล้วแล้วอ่านได้กี่บรรทัดนะคะแล้วเราก็จะมา ฝึกกันแล้วทุกอาทิตย์เราจะมาลุ้นกันด้วยว่าน้องเขาอ่านได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นวัยที่เป็นเขาเรียก golden time เลยก็คือวัย
ยังปรับได้
เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ปรับได้นะคะก่อน6 ขวบ นะคะแค่ไม่ใช่หายอย่างเดียวนะเดี๋ยวมาดูเลยเราจะถอดแว่นเด็กคนนี้ด้วยนะคะนี่ก็เรื่องตาขี้เกียจ นี่ยังเห็นกันอยู่ไหมคะเป็นฝ่ายนี้เห็น ก็ขอ
กลับมาใหม่
ค่ะ จริงๆมีคำถามอะไรก็ถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะยินดีนะคะ ที่มีอะไรเสริมนิดหน่อยไหมคะ
คือ ฝึกแล้วเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าตัวเองต้องมีวินัยนะ ต้องไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็น ต้องรู้สึกว่าเราอยากมีอะไรชีวิตที่ดีขึ้นเราอยากเห็นอะไรของที่ชัดขึ้นโดยที่เราลดภาระไอ้พวกอุปกรณ์รอบตัวเราออกให้หมดเลย
แต่มันเป็นความสุขเนาะ
ใช่
มันหายปวดตามันค่าที่ใส่ก็น้อยลง
คือมี เพิ่งที่แจ้งอาจารย์จอยไปที่บอกว่า เดิมที่ผ่านมาเราใช้ตาเราไม่เคยรู้เราบริหารแต่ร่างกายเราไม่เคยบริหารตาจนกระทั่งวันหนึ่งเราฝึกปุ๊บเนี่ยเราถึงรู้ว่าคำว่าตาเบามันเป็นแบบไหน
อ๋อตาเบา
วันที่คือตาที่มันเหมือนกับมันไม่หนักอะค่ะแต่พอมาฝึกเนี่ยเราเลยรู้ว่าอ๋อตาที่สบายคือแบบนี้แปลงั้นแปลว่าไอ้สภาพที่เราเป็นอยู่เนี่ยโอ้ตามันหนักนะมันมีการตึงตัวมันมีความเกร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรามันก็ทำให้โฟกัสเราก็ไม่ดีการมองเรามองได้แป๊บเดียวเราก็ปวดตาอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ ได้จากการฝึกแข็งแรงตาแข็งแรงขึ้น
ใช่ถ้าเราฝืนไม่ทำอะไรไปมันก็ปวดไปอย่างนั้นแหละแล้วมันปวดบ่อยด้วย
ค่ะ ใช่
แล้วอีกหน่อยมันเป็นไมเกรนนะคะ
มันก็จะเชื่อมโยงกันเพราะเนื่องจากว่าพอตอนแรกๆที่ว่าเป็นหนักๆนี่คือมันเริ่มมาจากคอบ่าไหล่ก่อนนะคะสะบักอย่างเงี้ยไล่ขึ้นมาเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วมันมาดึงอยู่ที่ตามันยื้อกันอยู่ตรงนี้ค่ะจนกระทั่งเราฝึกเนี่ยพอผ่านมา2-3 อาทิตย์เนี่ยคือตรงนี้มันโฟลว์หมดเลย
ค่ะ
จะรู้สึกได้คือตอนเช้าที่เราตื่นมา คือตื่นมาตอนเช้าปุ๊บเนี่ย เหมือนแบบมันเบาอ่ะ
มันเบานะคะสบายเพราะตอนก็ได้ยินเรื่องราวที่พี่เขาบอกมาเสมอไม่ว่าจะตื่นมาปุ๊บเปิดตาหนักจังเลยแต่ตอนนี้มันเบาแล้ว
ใช่ตาเบา ไม่ กว่าจะลืมตาได้แล้วเหมือนคนง่วงนอนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ โอเคก็ ไอ้นี่มันบอกว่าเหมือนกับ full storage
อ๋อค่ะ
นะคะเครื่องอุปกรณ์ <laughs> แต่ยังได้ยินกันอยู่ใช่ไหมคะไม่แน่ใจนะคะ ก็อันนี้เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะคะจากผู้ฝึกจริงที่ศูนย์นะคะอย่างที่เมื่อกี้ก่อนหน้าได้พูดว่าตอนนี้มันมีคอร์สออนไลน์แต่ว่าคอร์สออนไลน์เนี่ยเราก็ทำเท่าที่แบบว่าฝึกได้จริงๆที่บ้านถ้าสนใจยังไงเราเดินทางมาไม่สะดวกก็ถามก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะจริงๆฝึกมันก็จะเป็นอีกนิดนึง
มันอีกฝึกหนึ่งค่ะ
อีกนิดนึง
มันอาจจะมีแกลบ
ค่ะมันมีแกลบอยู่
มันมีแน่นอนแต่ว่า
ใช่
เราจะก็บอกหมดว่าถ้าฝึกเองที่บ้านมันจะได้ประมาณไหนนะคะมันดีกว่าไม่ฝึกอยู่แล้วแต่ยังไงมันต้องดีขึ้นนะคะก็ขอให้สบายใจนะคะขอให้การฟื้นฟูตรงนี้มันเป็นเหมือนการออกกำลังกาย
คือมันเป็นศาสตร์ที่
นะคะ และทำให้เราดีขึ้นได้จริง
มันเป็นศาสตร์ที่แบบ มันไม่น่าเชื่อแต่พอทำแล้วมันเหมือนเราต้องทำเองอะแล้วเราจะรู้ว่าดีกับไม่ดีมันต่างกันอย่างไร
ไม่น่าเชื่อ ค่ะ
ผลที่เราได้นะคะมันจะเป็นแบบนั้นนะ
ค่ะ งั้นขอขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาฟังช่วงเวลานี้ด้วยนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ